ໂອ້ ວຽກເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. 17 ປີ.
17 ປີ.
ນ້ອງເບວ 18 ບໍ່?
ເຄີຍມີຜູ້ບ່າວແລ້ວບໍ່ 17 ປີນີ້?
ບໍ່.
ຮະ? ບໍ່ເຄີຍມີ?
ແມ່ນ.
ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ເຄີຍມີ.
ມີ ແຕ່ຕອນນີ້ບໍ່ມີ.
ເຄີຍມີຊື່ໆ.
ຮະ?
ເຄີຍມີຊື່ໆບໍ່?
ເຄີຍມີ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ນະອົກຫັກແລ້ວ.
ບໍ່.
ປາໂຕ ນ້ອງຮັກຄືໄດ້ເຮັດອາຫານແຊບອີ່ຫຼີມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປກິນໃສ?
ມາໄດ້ ມາໄດ້ ກິນປະເບິດເດີ.
ກິນໂລດ ອີ່ມແລ້ວ
ນະ. ສາວເບວມາແຕ່ໃສເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີນ້ອງເບວ.
ສະບາຍດີ.
ມາແຕ່ໃສນີ້ນະ?
ຊິຊື້ຫຍັງ? ຊິຊື້ໝາກເລັ່ນ.
ຊື້ໝາກເລັ່ນ ຊິເຮັດຫຍັງ?
ເຮັດຕຳ.
ຕຳຫຍັງ?
ຕຳໝາກຫຸ່ງ.
ຕຳໝາກຫຸ່ງ.
ແມ່ນ.
ອໍ ໂຕ ບໍ່ປິດກໍໄດ້ ບໍ່ປິດກໍໄດ້ເບົາ. ດົນບໍ່? ປິດກໍປິດ ຄັນປິດນັ້ນ ແນວກວບໄວ້ ແຕ່ໄກ ເອົາແນວກວບໄວ້ ເອົາຖ້ວຍເຮົານະກວບໄວ້. ທາງນັ້ນຍັງຕົ້ມໝີ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ມໄວໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນວ່າຊິກິນເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ທີມງານນີ້ ໂອ້ຍ ຫິວເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຖືເຂົ້າມາ. ໂອ້ ຕົ້ມໝີ່ ໄດ້ເຈົ້ານີ້ ບອກໄປ.
ອ້າວ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຍາມແລງໆ.
ຊິຕົ້ມໝີ່.
ຕົ້ມໝີ່ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າແຕ່ເຊົ້າ.
ບໍ່ໄດ້ຖືເຂົ້າມາ. ປາ ທໍລະມານອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມື້ນີ້ງົດເຂົ້າ ກິນປະເພດແປ້ງປະເພດຫຍັງໄປ ກິນເຈ.
<laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກິນຕົ້ມໝີ່ກ່ອນເພິ່ນວ່າ.
ຕົ້ມເພື່ອຄອບຄົວນ້ອງເບວເລີຍ.
ແມ່ນ ນ້ອງເບວເພິ່ນກຳລັງຊິຕຳສົ້ມເດ້.
ຕຳສົ້ມ.
ແມ່ນ ຕຳມະລະກໍ ມະລະຫຸ່ງຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ ເຈົ້າເຂົາຈະໄປນະ.
ກິນຕົ້ມໝີ່ແລ້ວກໍກິນມະລະຫຸ່ງນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕ ປັນຊວນ
ປັນຊວນ.
ເຮັດຫຍັງນີ້ນະ? ຕຳມະລະຫຸ່ງ. ໝາກຫຸ່ງ ໝາກຫຸ່ງຄືໃຫຍ່ແທ້ໝາກຫຸ່ງນີ້. ເອົາ ນ້ຳຫວານນີ້ເອົາມາກິນມາ. ໂອ້ ສາວເບວຕຳໝາກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຫຍັງນີ້?
ໂອ້ຍ ຢູ່ຕາ
ຮະ? ພາສານ້ອງວ່ານະ?
ອາກຶງ
ອາກຶງ
ອາກຶງອາງາງ
ອາກຶງອາງາງ. ໂອ້
ອາງາງ.
ແມ່ເພິ່ນກິນໄດ້ນ້ຳນະ ໃຄກິນໄໝ? ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ນະ.
ຂອບໃຈ.
ຍ້ອນມາ ເອົາ ວ່າເລີຍ
ตำบ่เป็น ซอส
มีก็เอาละต้ม ไวๆกัน ของซาเบล งามคือเก่าพี่น้องมายามใดก็งามคือเก่า น้องสิตำบักหุ่งให้ ทีมงานกิน
ตำบ่เป็น
น้องว่าตำมาเป็น หอมอยู่เด้ หรือว่าหอมน้องบ่นี่
จะเอฟมันไม่เละเอฟ นางตำ
เผ็ดเลย
เผ็ดๆนั่นแหละ
ใส่จังใดตอน สิปรุงหยังต่อ
ใส่ปลาแดกนะ ต้องใส่เกลือบ่เมื่อกี้นี่
บ่
อย่าว่าสิ โอ้ น่ะเราหุงไม่นะตะนั่นเลยแนวละ
ป่าบ่เนี่ย พอแล้วสำนี้เนาะ
เอาในออก
บวกใช่เลย เดี๋ยวได้ต่อ
น้องตำบ่เป็นบ่
ใส่แล้วบ่มากนั่น
มันนี่
ปาดซะละ ปาดซะรส
โอเค
น้องเพิ่น มาเบิ่งพี่น้องหมักเพชร
จืดเดียว
กินแม่น้ำนะสิเจ้าเนาะ
ก็มีสองห่อ
ให้สิเจ้าได้ยินกินหั่นนะ
เออเอามาให้เจ้าแล้วนะ
เฮ้จ้าเนาะซึ่งเฮ้
โอ้โห มุงเหิมก็ขูดไว้แต่ไผขูดนี่
และ
แต่เสาร์นี้พุ่น
โอ้น้องนะคน
สมพออยากกินบ่ตำบักหุ่งใช่ไหม
ขุดเรียบร้อยแต่เช้าพุ่น
เห็นไหม
นั่นแซ่บได้มานี่เด้จุ๊บน้องบ่เคยใส่บ่
เอามากิน
มักเอิก
มะเอิกมะเขือเครือ
มายังเนี่ยนี่นะ
มะเขือคน
อะกึง
อะกึง
อะกึงเจ้าหรอแก
กึงงาง
อะกึงง่าย
อะกึงง่าง เรียกว่าบักเขือคนพี่น้อง บักเอิก สุกเลยครับ
มักอันอึกอันปื้
แซ่บๆเด้อน้องเด้อ
อะกึง
จะเป็น
จะปลดแล้วบ่ไฟหั่น ยังบ่
ยังไหม
เออยามมัน
มันสิสุกแล้ว
เจ้าจังสุก
ไปปิดนะกดปิดไฟเนี่ย
โบะใส่
ใส่ โอ้ใส่ปิดไฟเนาะ
ตะกี้แล้วอันช่วยตะอาด
บ่มีแนวงับ
จนไหนก็ไก่กิน
โอ้ยช่วยตะการเนี่ยตะกระจือ
เอา
ยามมันเนาะ
น้องเบลคือว่ามา
ยังก็
ได้แล้วบ่น้องเบล
ลองชิมเบิ่ง
ชิมดูแล้วนั่นก็เฮ็ด
บ่ก็ใส่พุงก่อนจากซีมจะเป็น
ชิมน้ำก่อนก็ได้
บ่เข้มติ
บ่
เออ
เอาใส่รส
แซ่บ
ใส่หน่อเกลือหน่อยนึง
บ่ใส่ก็ได้
ใส่ก็จะพอใส่ น้องเอาเส้นมันใส่ก่อน
เส้นก็
นี่
คอยตรงนี้ว่ะปึ๊บ
น้องมักตำแห้งหรือตำคอย
แห้ง
ฮะ
แห้ง
มักตำแห้ง โอ้ไม่อยากหกแตกบ่
บ่
ฮะ น้องคนมักตำแห้งพี่น้องเฉพาะดอกตำมาแห้ง
สากตลาดที่สากมันบ่ซื้อเอามันบ่
เอามาแต่สวนพุ่น
สากชนเผ่าตะโอ้ยกับชนเผ่ามังกรนี่ต่างกันเนาะ ของอัน
มังกร
ของมังกรนี่
ยาว
ยาวเลย
ยาวๆแต่ว่าน้อยเด้
ยาวน้อยพี่น้องพี่เกือบศอกเกือบว่าพี่น้อง แม่นเกือบเม็ด
คือผู้ที่เม็ดหนึ่ง
แต่ว่ามาทางชนเผ่าตะโอ้ยนี่ว่าสั้นๆใหญ่ๆพี่น้องเพิ่นว่า มันแหลกไว
เป็นน้ำจากของเพื่อนมักบ่จัก
<laughs> โอ้ แม่เพิ่นก็ ดังไฟ โอ้แม่เพิ่นดังไฟอยู่พี่น้อง เฮ็ดหยังสินึ่งข้าวบ่น่ะ ตาจ้า
จ้าแม่หมออ้วยเอาตะลุกปัดอุ้ยกีตัด
คันว่าคนมาอยู่เฮือนแล้วคันบ่ดังไฟแล้วตัน คลั่มบ่แม่ แบบนั้นอีกเด้อพี่น้องเว้ยบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ว่า แม่เพิ่นว่าดังไฟไว้เพราะว่า ถ้าว่าบ่ดังไฟไว้นี่ก็คลั่มอีกแม่เพิ่นว่า โอ้ ตั้งไฟไว้พี่น้อง น้องยังก็ชื่อยังก็น้องนี่ ฮะณละมือ
แสดง
แสดง
เออ
แสดงเราล่ะ
แสดง
คือไปแสดงคอนเสิร์ต <laughs> โอ้ น้องเบลเพิ่น กับบ่าวไก่เพิ่นเหมือนธรรมดาพี่น้องอยู่ซิมกันเพิ่นนึงเปลี่ยนกันซิมตลอดโอ้ไปเลยอิจฉาเด้
ปรับ จักปรับหมากยังปรับเบิ่ง
เบิ่ง ปรับมาหาว่าดิ ปรับมักซาวเลย
เริ่มมาเก็ตบักแปดแล้ว เกม
ปรับมักซาวเลย
เลยจ้ะ
พอแล้วพอแล้ว แซ่บคือคนเว้ย เพราะ แซ่บคือคนตำ น้องก็แซ่บอยู่ติน้อง
บ่
ฮะ บ่แซ่บน้องฮะ
แซ่บคือบ่ฮู้
โอ้แซ่บไปสิมือเพิ่น เรียบร้อยเลยพี่น้อง แล้วแล้ววันนี้น้อง มีผักบ่กับ
ผักกินดิ
มีผักกินบ่
เออ
ผักมังเลิศมีบ่
บัตร
มี
บัตรอีสัง
ฮารุน
ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่นี่นะ
ฮัลโหล
มันยังบัตร
สลอด
บัตรสลอด
ฮัลโหลสลอดสลอด
สลอดสลอดอยู่นี่
ລຸງບອກ
ເອົາ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຍ່ຽວຊິຕິ ຜັກມັນບໍ່ໄດ້ຍ່ຽວຊິຕິ.
ຈັງເລີຍ.
ບັດໃຫ້
ຢູ່ໃສ ຢູ່ໃສ?
ເອີ ໃຫ້ຄ່ອຍໄປຊຸດ
ບໍ່ກິນກໍໄດ້ນະ ຜັກ.
ຜັກນາງເລີດຫັ້ນ ອ້າຍເວົ້າ.
ຜັກຢູ່ນັ້ນ
ໂອ້ຍ
ກໍ
ໄດ້ລະ ໄດ້ລະ
ມັນກໍເບິດແຕ່ນັ້ນນີ້.
ໄດ້ລະ ບໍ່ເອົາກໍໄດ້.
ເອີຍ ບັດຈິງໃຫ້
ເອົາ ເອົາ ແລ້ວລະຕິ ເອົາ ລົງໄປ.
ໄປ ໄປ ໄປ. ຖ່າຍຕົ້ມມາເປັນຜູ້ວ່າສູດຍັງ
ໂອ້ຍ ມີຫາເບິດລະຕິ ມີ
ຮະ
ມີຫາໄປເບິດລະຕິ ໄກ່ກິນ.
ໄດ້ຍັງຊ້ຳບໍ່ແຫ້ງນະ.
ໂອ້
ຍ່າງດີໆນະເວີຍ ຄຶ້ມລົງຫັ້ນແລ້ວເລີຍ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ສະອອນເຈົ້າເດ້
ສະແດງ
ຕາມຕິດຕະຫຼອດເນາະ.
ຕາມຕິດຊີວິດນ້ອງເບວ.
ແລ້ວກໍຈະຕູບເປັນຈັ່ງໃດບັນຍາກາດເນາະເວີຍ.
ລົງໄປກິນ.
ຕະກີ້ສວນຢາງບົງນີ້ກໍສະໝາງແລ້ວບໍ່ແຈ້ງປານໃດ ຕອນນີ້ແຫຼະຄືວ່າແຈ້ງ.
ອັນນັ້ນເດ້ ພາສາເຈົ້າກໍເບິ່ນ ເອີ້ນລາວ
ໃຜ
ໄດ້ຊື່ລາວນະ.
ລາວມີຜົວແລ້ວບໍ່?
ກະ
ບໍ່
ກະ
ລາວແຕ່ງງານແລ້ວ.
ກິນສົ້ມ ມານະ ມາກິນນຳຊຸອ້າຍນີ້ນະ. ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວພາລາຍຕາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຖ່າຍ FC ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນີ້.
ແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເບິ່ງມາພີ່ນ້ອງເນາະ. ອໍ ອໍ ເນາະ
ເອົາມາເບິ່ງນະ. ເອີ ເອີ ໃສມີນະ ມັນຍິງບໍ່ລະປະຈັກ.
ແມ່ ແມ່ ເປັນຖ້ວຍໄດ້ເລີຍນີ້ນະ ເປັນຈອກນ້ຳໄດ້ນີ້ນະ.
ໃສ່ນີ້ເລີຍ. ໂອ້
ອອກແບບ
ເອີ ເປັນໂຖນ້ຳ. ເອີ ຕັ້ງນີ້ແຫຼະ ຕັ້ງຢູ່ນອກກໍໄດ້ຕິ ໄອ້ບ່າວ. ເອົາຖ້ວຍ ເອົາຖ້ວຍເຂົ້າມາບັດນີ້.
ແຕ່ນ້ອງເບວບໍ່ເຖິງ. ຄືບໍ່ກິນເປັນໂຖເລີຍ.
ຄືຊິຄັກເນາະ. ອັນນີ້ກໍເສັ້ນ ອັນນີ້ກໍເສັ້ນ ລວມກັນແລ້ວກໍເສັ້ນ ກໍບວກເສັ້ນພີ່ນ້ອງ.
ມາແມ່ ກິນຕຳບັກຫຸ່ງນີ້.
ຈະເຍາະ ຈະເຍາະ.
ໄປດີແຕ່ຈະໝົດໄປເມືອງ.
ກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແປງຮ່າງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງຊາເບວ ໂອ້ ມຸມມັນຢາກມືດເດີ ປ່ຽນມາທາງນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ງາມຢູ່
ກະຄົນງາມຈະໄດ້ກະງາມເນາະ. ໂອ້
ເອີ FC ກິນເຂົ້າແລ້ວຕິໜູເອີຍ?
ກິນເຂົ້ານຳເດີ.
ມາກິນເຂົ້ານຳນ້ອງນີ້ເດີ.
ອາຫານຫຍັງ?
ຫຸ່ງກັບໝີ່.
ເອີ ຕຳບັກຫຸ່ງກັບຕົ້ມໝີ່. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ແຊບຢູ່ຕິຕຳນະ?
ໂອ້
ບໍ່ຮູ້.
ມາ ມາ ພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນຳກັນ.
ມາກິນເຂົ້ານຳນ້ອງສາວເບວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ ປາໂຕ น้องสาวเบล
เอากินกินกิน
กินมานี่คือเป็นครอบเป็นครัวได้กินมานี่เนาะคือผัวกับเมีย
เออมันก็สิออกก่อนซะ
แต่จะออก
เพราะย่าน
ก็ได้
จะว่าบ่อยากขอยกินน้ำมาจาก
แซ่บอยู่เนาะ
มาพี่น้องมา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ตุมี
คือบ่เห็น
อย่าปากไล่สดอยู่
อย่าปาก บักเพชรกะ บ่มีบักเพชรอันนี้พี่น้องเอ้ยบ่มีบักเพชรหยังเขา บักเพชรดิบ
ดิบ มีแต่เพชรหาวๆเอาละเบาเอ้ย
เอาแม่น้องเบลตักไหม
น้อง
กินมี
ฮะ
ฮะ บ่กินเองก็
บ่กินมี
มากินมี ยันอ้วน
แม่นบ่
น้องเบลว่าบ่กินมีพี่น้องเอ้ยยันอ้วนเพิ่นว่า บ่กินมีกินเส้นเอา เออตุ ควันตรวจๆอยู่ คนนั่งอยู่มือเขาจนสั่นก็มีอยู่
นี่เขา
มันหิวข้าวแห้ง เขาบอกไอ้ส่วนอยู่คำหมดแล้วอยู่ บ่ได้ถ่ายกันยาวแล้วแต่มันเรื่องลง มา พอจิบ่
ไป
พอปะ
สิเฮ็ดได้ต่ออาหารนี่
โอ้ครับครับครับ
เฮ็ดได้ปลาน้อง
ก็จับ
น้องกินดิบอยู่ดิ
บ่
เฮ็ดได้ซะต้มเอาปิ้งเอาเนาะ
ตามน้อง น้องของ
น้องปิ้งเอาตัวหนึง
ปิ้งก็ได้
อ้ายเพิ่น
อ้ายได้กินน้องบ่อยากกิน
บ่
กินนี่แล้วก็อิ่ม
ชูไอ้ซอยตัวหนึงแล้วพอ ตัวหนึง
ซอยอยู่นี่เลยบ่เฮ็ดอยู่นี่เลย
ซอยสองตัวแล้วก็น้องก็ปิ้งเอาตัวหนึงเนาะ
จนมัวมากก่อน
แม่น ไปเบิ่งปลาก่อนพี่น้องเว้ยเพราะว่า มีทีมงานลงไปเอาปลาพี่น้องเว้ย อ๋อตัวใหญ่เด้อพี่น้องเว้ย โอ้โห
วันนี้เขาบ่กิน
น้องบ่ได้กินว่าซะ
กินนี่แล้วก็อิ่ม
บ่น้องปิ้งเอาตัวหนึง ใช่เอาสองตัวก็ได้เนาะ เลือกกินละ
กินไหมน้องเบล
เขาเช็ดอะไรเนาะ บ่มีหมองนาวติมีหมองนาว
มีซื้อแล้ว
อ๋อ
ซอยจับ
ต้มน้ำนี่ใส่นี่แหละ
โอ้คือเผ็ดเลย ใช่บ่าวไทยว่าอยากกินต้มอยากกินตำหุง
กินนี่ก่อน ยังห่อนท้อง
กินด้วยเขาเนี่ย
มันยังก่อนน้องบอกให้กินยังกินข้าว น้องบ่ป้อนน้องบ่กล้ากินนะ ป้อนให้นี่ติ
เศร้าเลยเลยคนที่เรากินเลยเลย
ป้อนก็ได้ติ ฮะ
บ่อยากถึกตีน
เนี่ยมา ถึกตีนไหมเอ้ย
เออ
มาน้อง
ยานเลยเนาะ
อืม
ขัดป้อนนี่ย่านถึกตีน ย่านถึกตีนไก่บ่ พี่น้องเห็นไหม บ่ย่านดอกอ่ะบ่เป็นหยังดอกอ่ะ ป้อนข้าวซื่อๆมันสิเป็นมันสิหายเนาะ วันนี้น้องบ่ป้อนอ่ะบ่ได้กินเลยข้าว
สะอ่อนเลย
อิ่มแล้วบ่น้อง จะได้เพชรอยู่
คือบ่ถามน้องเนี่ย
อิ่มแล้วบ่น้อง
ย่างได้ไอ้
<laughs> ยังบ่อิ่ม
น้องยังกินน้องยังกินอยู่นี่ไอ้
นี่เอาหมดเลย
สดเลยบ่
สดเลยคือกระเพนี่
มันจะคืออยากคือจานโอ้อยากคือวันนี้
ตำบักหุ่งพี่น้องยังอยู่
คือบ่กินเบิด
หลายๆ โอ้ยหอนท้องเลย
โอ้ย
ถ้ากินซอยปลาก่อน <coughs> ยังซอยปลายังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย พระเสิซอยปลาน่ะ น้องพระสิ
บ่อาย
ฮะ
อาย
อ้ายบ่สิเฮ็ด
อืม
แม่นบ่
แม่น
น้องตำแจ่วได้น้องเด้อ
ตำบ่เป็น
มาตำคิงกับอัน
ให้อายเพิ่นได้ตำ
คิงกับมะเพชร ตัวพี่น้องเอ้ยงามอันนี้พี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามน้องสาวเบล สิ พา FC ไปเบิ่ง ทีมงานเพิ่นกำลังสิซอยปลาพี่น้องเอ้ย สิซอยปลา เพิ่นหาเอาปลาขึ้นมาแต่น้องพี่น้องเอ้ยก็สิได้ไปกินอยู่พุ่นอีก มากินอยู่นี่ติน้องเบล
อืม
กินอยู่นี่นะสบายเนาะ
อืม เฮ็ดแล้วก็กินอยู่นี่
ใส่ซอยยังบ่ได้ซอย
ยังบ่ได้ซอยเด้ ย่อไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ปลาน้องสาวเบล
เสือลาย
งามหลายถึกใจบ่าวผู้ไทยบ่แม่นนะ <laughs> แต่งเป็นเพลงอีกแล้วบัดนี้
โอ้ เวียกนะเวียกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ ช่วยปลาช่วยปลา
ปลาไอ้ช่าง
ปลานี่ปลานั่น จังเขาเอิ้นปลาจังนี่
ปลาหัวใหญ่
<coughs> แม่น
ตัวพี่น้องเอ้ย อยู่ที่เฮือนของอายะน้องเบล
อ๋อ ตัว จุสดๆเลยพี่น้องเอ้ย
กินแต่ของดิบเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
มีดบ่จะเข้าบ่
มีไม่อยากเข่าพี่น้องเอ้ย
สามโตป่ะ เฮ็ดช่องบ่
เผ็ดพอละมันลายเลย
ตัวหนึงน้องเบลสิปิ้งบ่
มันต้องเบลปิ้ง
<laughs> ล้างโคกกันยังน้องเบล สิตำยัง บ่ ตำคิงบ่
กับรู้ คืออยู่ปะ ใส่ปลาเด้อพี่น้อง <coughs> ยังบ่ทันขั้นส้ม
ขาบางหน้าบ่
แมน ขั้นส้มนี่บอกเลยจั๊วะแน่นอน
17 ปี
17 ปี
น้องเบล18บ่
เคยมีผู้บ่าวหรือว่า17 ปีนี่
บ่
ฮะ บ่เคยมี
แม่น
แม่นบ่บ่เคยมี
มีแต่ตอนนี้บ่มีนะ
เออ
เคยมีซื่อ
ฮะ
เคยมีซื่อๆบ่
เคยมีแต่ว่าตอนนี้นะอกหักแล้ว
บ่
<laughs> อกหักแล้วบ่มีแล้วเพิ่นว่า เสือได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย น้องเฮ็ดหยังฮะน้องฮัก น้องต้มหยังฮะ
ต้มปลา
ต้มปลา
แม่น
พี่น้องแจ่ว ทางนั้นก็ ยังต้ม แจ่วเพิ่น โอ้ทางอายะเพิ่น
คือเหลื่อมแต่เฮ้ย ยิ่งนี่นะเขาเอายังท่าวะ
บ่นั้น เลือบแห้งเนาะ
เหลื่อมแปลกๆได้นี่เนี่ย
ได้
คิซี่บ่จักเลย เหลื่อมๆไม่เอาเลยเนี่ย
วงเลย
ครัวกับแม่ครัวแต่งอยู่ครัวกิน
คืออยู่บ่คืออยู่บ่
คือแม่
คืออยู่แต่ว่าเขาน่ะบ่คือ
เออ
เขาบ่คือข่อยข่อยบ่ เอาไว้เลยนะเอาไว้เลย
เราจะไปงานเถอะเราอึดหน่วย
ไปจอบเขา
ต้มยังนะ เหมือนพี่น้อง
บ่เห็นนะ
พี่น้องเอ้ยซอยปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ไปนะสุดน้องเลยนะ
น้องสาวเบลกับน้องสาวหักเพิ่นกำลังต้มปลาอยู่พี่น้อง อายะก็ละอายะเบะเบะแต่เตียงเนาะ โอ้บ่ได้ตกบ่เตียงนะนอนบ่ได้ตกบ่
กินตากเด็กน้อยตก
เนาะยันผู้ใหญ่ก็ตกก็มีนะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ตก
คนค่อยว่าเฒ่ามาไว้ตก
โอ้
เตียง
เอาบ่เคยตก
บางทีนอนควางได้บ่ได้ควางบ่อะ
บ่
เออ
เดี๋ยว
ได้ว่า
คือกันได้นอนละเมอน่ะ
อย่าไปว่าด้วยบ่ตกเด็กนอนผู้ใดตกเลย
เด็กหน่อยตกเลย
ปลาคือนอนสูงในเตียงนี่ป้า
เลยอะ
เออ
บ่มีการตี
บ่ได้แต่ นอนอยู่ในบ่เคยตกเนาะ ນ້ອຍໆໜຶ່ງໄດ້ບໍ່ໄກຈະເບິ່ງໃຫ້
ເຮົານີ້ຕົກຫຼາຍເທື່ອ
ຕົກ
ນີ້ລະຄົນນີ້ຕາຍ.
ຕົກຕຽງນີ້ຄົນນີ້ຕາຍເນາະ ຕົກແທ້ເລີຍເຮົານະ.
ຕົກແລ້ວຄັນເຮົາ
ເຮົານອນຂວາງ
ສູງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄືວ່າແລ້ວເພິ່ນ
ຕົກເຮົາ
ເພິ່ນຜູ້ເຖົ້າແລ້ວເພິ່ນນອນແບບນອນນິ່ງ.
ເຄີຍນອນແລ້ວ ເຄີຍນອນ ນອນນິ່ງ ນອນບໍ່ຕີງ.
ນອນນິ່ງ
ບໍ່ໜາວບໍ່ຢະ? ປິດໄປປະຕູນີ້ເນາະ.
ປິດເນີ້ຍ
ປິດກໍຄືຊິໜາວແຫຼະ.
ໜາວຄືເກົ່າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເປັນປ່ອງມັນ.
ຈະນອນຄົນດຽວບໍ່ ຫຼືນອນກັບຫຼານ? ນອນຄົນດຽວ.
ຄົນດຽວ.
ຄົນດຽວນອນຢູ່ເຮືອນນີ້.
ເຮືອນເກແຫຼະຜູ້ດຽວ.
ຜູ້ດຽວມ່ວມ.
ຜູ້ດຽວກໍອາກ.
ບັດມ່ວມນອນຊະ.
ມ່ວມເກ ເມື່ອໄກໄປກໍໄປ ເມື່ອໄກນອນກໍນອນ.
ສ່ວນນອນເນາະ ຊິນອນເນາະ ບໍ່ເຫັນນອນຢູ່ເຮືອນ.
ຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບ້ານນ້ອງຢູ່ໃສເນາະ? ຢູ່ໃສບ້ານນ້ອງນະ?
ອັນນີ້ແມ່ນອາຍະ ນີ້ແມ່ນແມ່ຂອງແມ່ນ້ອງເບວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ຂອງແມ່ນ້ອງເບວ. ແຕ່ວ່ານ້ອງເບວນີ້ງາມໄດ້ແມ່.
ບ້ານດຽວກັນກັບເບວ.
ໝູ່ກັນອີກ.
ແມ່ນ.
ລົມຜູ້ບ່າວຄົນດຽວກັນອີກ.
ບໍ່.
ຕົກນ້ອງຮັກຄືໄດ້ເຮັດອາຫານແຊບນີ້ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປກິນໃສ?
ບໍ່ ຄັນບໍ່ມີບ່ອນກິນກະໃສ່ຖົງໃຫ້ອ້າຍເບິດ ກະອ້າຍຊິເອົາເມືອ.
ເອົ້າ ຄັນບໍ່ເກງໃຈເລີຍ.
ເອົາ ເອົາລົງເລີຍ. ພຸ້ນ ຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນລະ.
ຍ່າງໆໄປລະເຮັດຕີຫຼົບໆລົງ ຫຶມລົງ.
ປາ ນ້ອງຮັກເພິ່ນເອົາລົງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຜທີ່ຍັງບໍ່ທັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກໍມາ ມາ. ໂອ້ ລົງໄປເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປກ່ອນ.
ຮະ? ມາໄດ້ ມາໄດ້ ກິນປະເບິດເດີ.
ກິນໂລດ ອີ່ມແລ້ວ
ນະ.
ໄປລົງແລ້ວນ້ອງເບວ. ນ້ອງເບວ ສາວຕາໂອຍເນາະ.
ຕົກມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາ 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 ຊອຍຈຸນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາກິນປາ ທາງປາມ່ວງ ປາມ່ວມເພິ່ນ ເພິ່ນລ້ຽງມື້ນີ້
ປາມ່ວມ ມ່ວມປາ.
ປາ
ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍລ້ຽງເນາະ ສູ່ຢາກ. ໝູ່ຄູ່ຢາກກໍກິນ ເວລາເຮົາໄດ້.
ຕ້ອນຮັບກ່ອນເນາະ. ມາເດີ
ຊ່ວງໄດ້ ຊ່ວງບໍ່ໄດ້ກະໝູ່ຂໍກໍບໍ່ໄດ້ແຫຼະ.
เหมือนๆเลย
เอิ้น FC มากินนำติ
บ่ทางนี้เจ้าอยู่คือ
กินข้าวเด้อ
อย่าลืมเอิมเงินมาให้เด้อ
เออ
ซื้อป้ามาเลี้ยง
ปล่อยปลาเนาะ
โอนเงินมาซื้อปลาเพิ่นบ่
กลางมันหลายปลานี่เนาะ
เออปกติแล้วกลางร้านบางคำมันไว้ลายไปนะ ก็บ่บีบอันนั้นไอ้ก็บ่เอา
ทาง
มะแดง มันส้ม
มังนาว
มังนาวนี่ มันบ่ได้ลายฮะ
มันผสม
อ่ะมาสุกเลยใช่
พวกมันยางลง
บ่
สุดท้าย
ว่าไปล้างกระติกมาเอาบุญละ
คมเนาะ
มามามาพี่น้อง
คมมัน
ขี้มัน บอกก็ขี้พยายามเขาบ่เอาบี้ออก
บ่เผ็ดบ่เผ็ดเนาะ
มันเป็นแห้งมันบ่เผ็ด มันคือมันเผ็ดอันนั้นนะ
เอาพี่น้องขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องกิน
ขออนุญาตกินก่อนยังบ่ทันกินนี่พี่น้องบ่ได้ทันหมู่ซ้ำ
จัดไก่กิน
เบิดเบาไก่กินเบิดผู้เดียวบ่ไก่งาบเอางาบเอาพี่น้อง
ถ่ายโลถ่ายโล
มีแต่ถ่ายคลิป บ่ทันกินน้ำหมู่พี่น้อง ขออนุญาตกินก่อนพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องเอ้ย ก็กินข้าวกินน้ำก็อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มเลยที่น้อง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วว่าน้องฮะ
ยังบ่ได้อิ่มยัง
กินต่อได้
ซื้อไหมซื้อไหม
น้องมอมยังบ่ได้อิ่ม
ขอบอกขอบใจ FC
ไม่กินนะ
ที่เขา
ใจสี่เขาที่มา
ที่เขามา
ซื้อลูกปลา
ติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยนี่ทั้งเจ้าของปลากะ
สนับสนุนลูกปลาเด้อ
เพิ่นหากะมาพี่น้องเอ้ย
แม่โลด
หมูกินจนสิเบิดเลยพี่น้อง พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง เฮงๆรวยๆบ๊ายบายเนี่ย
นี่บายแล้วพี่
บ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายเนี่ยโอ้
เกรงใจกองแนว